เฮ้ยอย่ามา ฟันกูอีกปะเนี่ยโอ้โหย้ำ มาเด โดนไล่แล้วเว้ย ผมใจอยากแล้วเว้ยทีนี้ ไปเลยแล้วกันครับ ไม่กัก อู้ กี้ กดประสาททิ้ง กดประสาทด้วยกดประสาท วู้ กลัวไม้เมื่อกี้ บัตรนั้นแล้วหรือเปล่าหืม บัตรนั้นแล้วหรือเปล่าครับ Follow me follow me ไอ้เหี้ยมันไม่ไล่ผมแล้วเพื่อนแม่งอยู่แถวๆนั้น ไม่เป็นไรฟื้นฟูไปก่อน เดี๋ยวว่าได้จุกอยู่ ไม้แม่เทพน่าจะหล่นนะ ไม้แม่เทพน่าจะหล่นนะ นี่ไงล่ะ โคตรเทพครับ เบิกเนตรมองไม้ ไปซ้ำเครื่องก่อนนะกัน ยังกักไม้บ้านเล็กกับตรงนี้ไว้อยู่นะแมททึบ เฮ้ย holy shit มาเด้มาเด้ เปไปเลยครับช็อตนี้อย่าไปหยอง ขอบพระคุณอีกสี่สิบห้าบิตนะครับน้องพลอย นิวทีด้วยโปรด ไม่ต้องฮิวก็ได้ เก่งๆอยู่แล้ว วู้มันเห็น คนเก่งๆก็ไม่ฮิวกันหรอกครับจำไว้ สักสองรอบตอนนี้ ออกเกม <laughs> ดี ซี What the fuck มาดิ โอเคมาแค่นั้นแหละ กูเปเลยแล้วกัน ไม่เสียเวลา การมีอีโก้ไม่ทำให้เรารอด เฮ้ย ไม่นะ โอ้ กูจะลากให้ กลับมาดิ กลับมา สวย โอ้ไม่มีเสียงหัวใจด้วย มันวางไว้ใครจะไปรู้ หน้าแหกไปดิ Come on man ไม่ กลับมา จุกให้เอง โอ้โห เชิงไม่มีเลย แสดงว่าผมเล่นกับมันซ้ำได้นะคนนี้ คือหมายความว่าผมใช้สเต็ปเดิมซ้ำได้สองรอบ อารมณ์ประมาณนี้ ก็จะได้พูดใช่ไหม คือผมจะจะโดดหน้าต่างอีกรอบนึงผมแต่ผมคิดว่ามันรู้ทันไง โอ้ shit let's go dude โอ้โหแข็งหายเหี้ย ออกจากฝัน ไม่มีนี่หว่า โอ้จ่ายยากเหมือนกันนะเนี่ยมองไม้เว้ยมาดิ กูมองไม้กูเห็นหมด
อ่าเรียบร้อย
โอ้โหโดนฟรีอย่างงี้ทีนึง โอ้โห
<laughs> อะไรพี่เกิดอะไรขึ้น
อะไรบอล สรุปยังไงน่ะ ไม่โดนโว้ย ไม่โดนโว้ย มาเด
เฮียก็เสร็จแล้ว
ฉายไม่เข้าเลยว่ะต่อตัวเนี้ย
โอ้
ไปซ้ำให้มีแฮกรุนปะ
แต่ว่าไลฟ์บอล
แข็งปัก
แต่เป็นหนึ่งทีโอ้โหเก็บบัตรลัด
นี่จะบอกน้ำมันบ้านเล็กโอ้โห
ใช่ผมต้องมาพี่มันไม่มันไม่มีที่เล่นแล้วอะ
เอาเฮียมันไม่เห็นกูหรือไงวะ ที่เล่นเยอะแยะไอ้ต่อต้นเกมอยู่เลย ลองไม่มีที่เล่น
ไม่พี่ไม้ไม้มันนั่นอะไม้มันเฮี้ยนมาก
เฮียนก็เฮียแล้วไม่มีใครจุก
ไม่พี่ไม้ไม่ไม่ถึงแบบเอ่อวงไม้มันอะ
คานเข้าไม้คานเข้าไม้
มันแถบแบบนี้มันมันเฮี้ยน คือแบบไอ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 จุดตั้งไม้มันไม่ค่อยมีพี่มันมีแค่แถวบริเวณเนี้ย อุ้มละอุ้มละ ทันทันอยู่ทันอยู่เออ
ไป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  จุดตั้งไม้เลยเพียบไปหมดเลยเนี่ยกูมองไม้เนี่ยกูเห็นแบบจุดเล่นแบบโคตรคอมโบเลยนะเนี่ยต่อ มึงไม่ได้ใส่มาเด็ กูบอกแล้วว่ามันของดีไอ้ต่อ แม่งเอ้ย ต้องเดินจุก ต้องเดินจุกฮะ ปึ๊บ มา จุกอยู่จุกอยู่ ต่อมีแลกเลือดเปล่า
อันอยู่พี่ใกล้เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง มีพี่มี
โอ้ my god
แต่ผมอยู่แต่ผมอยู่ไกลพี่อยู่นะเดี๋ยวเราเครื่องนี้เสร็จก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนมาแลกกันหน่อยเดี๋ยวจะจุก
อยู่อยู่กลางแมปพี่
ยาวๆให้เลย ไม่ได้แล้วบอกว่า
อยู่บ้านใหญ่อะเสร็จแล้วพี่ส่งกลางไป
เฮ้ยเพื่อนทำอะไร
เพื่อนหิวแต้ม
เพื่อน
เพื่อนหิวแต้ม
thank you ไปต่อต่อต่อเร็ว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 
ได้ได้ วู้ <laughs> For the people
ไปไปไปรีมาไปรีมา มาว่ะ สวยโอ้เพื่อนไม่น่าเปเลย เมื่อกี้คือแบบผมอุตส่าห์ไม่เป มันไล่เพื่อนแล้วนะ เดี๋ยวเก็บ Dead Hard แป๊บนึง เพื่อนไปจุกตรงนี้ละ เมื่อกี้เพื่อนไม่น่าเปนะได้อยู่
มันอยู่ข้างบ้านใหญ่
เพื่อนไหนๆเพื่อนก็บล็อก
มันหิวแต้มบางพี่
เพื่อนมันจะบล็อกอยู่แล้วอ่ะ
มันหิวแต้มมั้งตรงเนี้ย
ยังไงก็เจ็บอยู่แล้วหนึ่งทีไม่รู้ไม่น่าไม่น่าเป ล้มว่ะเพื่อนล้มว่ะ ว่ามีไม้อยู่
เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
โอ้ลืมไปมันมีไลท์บอล เฮ้ยจะตีจะตีอะดรีนาลีนมา จะตีเหรอ เฮ้ยเยี่ยโนวัน เร็วมาก
จริงเหรอพี่
ไม่มีว่ะทำไมมันเร็วจังวะ
ไม่ใช่พี่ไอ้เต่าอุ้มเร็วอุ้มยังไงพี่ พี่ทำไมเปิดฮิตบ่อยจัง
นี่ไงล่ะไอ้สัตว์นะดิ
เอกกี้ เพี่เปิร์กยอดฮิตว่ะพี่ช่วงนี้
เฮียเอาเรื่องว่ะ มันเอากูยาวไปต่อ Open the door
ผมกำลังเปิดประตูบ้านใหญ่ บ้านใหญ่ มีสองบ้านติดกันเลยพี่
Open the door เฮียแล้ว
เรียบร้อยเก้าเก้า
ต้องการ แลกเลือด
พี่อยู่ไหน
ใกล้ๆเลยเนี่ย เห็นป่ะเห็นป่ะต่อ
เอ๊ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บล็อกดีกว่าไม่ต้องแลกหรอกมันจะแลก
ได้พี่ได้
ไปไปไปเอาให้มันหัวร้อน นี่กูบล็อกสุดรูเลยเฮ้ย เพื่อน
For the people
ไอ้เหี้ยต่อ Dead Hard
ไอ้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเพื่อนมันบล็อกหลุดยังไงไม่รู้อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยเพื่อนต้องออกมาจากประตูนะเพื่อนไม่งั้นโดนไล่นะ
โอ้โหไปไหนวะน่ะ
โอ้ย
เหี้ยมันเดินโคตรเร็วอ่ะดูดิ
ไอ้เหี้ยเปิดยอดฮิต
ไม่เป็นไรช่วยได้ต่อ คือเมื่อกี้กูกะจะยืนบังตรงร่อง แล้วเพื่อนมันสไลด์ตัวเพื่อนไปไงมันก็เรียบร้อยเลย
ดูด
หลุดปะ
มันไปไกลเกิน
กลับมากลับมากลับมาเราบล็อกอยู่เราเราบล็อกอยู่ ลายเดิมต่อ
มันเอาไปไกลเกินอะ
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง จี จี